ไหลมาไหลมาวิ่งไหลมาเร็วเร็ว วิ่งไหลมาไอยุ่นเดโวกูด้วยเผื่อกูโดนต่อย วิ่งไปขึ้นขึ้นขึ้นหอนะขึ้นหอนะ
เนี่ย
ไอหยุดโค้งก่อนหยุดตรงหน้าโค้งหยุดตรงหน้าโค้งก่อนไหลมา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 
ต่อยซีที
เนี่ยปอปิโอหยุดอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงกูเนี่ยอยู่ตรงกูก่อนอยู่ตรงกูก่อน ตรงกูก่อนอยู่ตรงกูก่อนมามาไหลมาไหลล่างขยับมาขยับมาขยับมาเคลียร์ตามทางไป เคลียร์ตามทางไอ้แกะแกะแกะอย่าแกะอย่าแกะอย่าไหลมาไหลมาสามสองหนึ่งไหนวิ่งเข้าไปเลยไหนวิ่งเข้าไปเลยนั่นน่ะเห็นป่ะขึ้นมาตามมาเดินลงมาเดินลงมาเดินลงมานี่ดิเออเดินลงมาไปเข้า exclusive เข้า exclusive ไม่ต้องเข้า warp นะโบมันโบมันหายไม่ต้องเข้า warp ไม่ต้องเข้า warp ไม่ต้องเข้า warp เดินลงมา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  เดินลงมาครับเดินลงมาเดินลงมาเดินลงมาไหนไหนเข้าไปชนซีทีไหนเข้าไปชนซีทีข้างบน โซนหลักยืนตรงบุ๊กไว้โซนหลักยืนตรงบุ๊กไว้โซนหลักเดินถอยมาหน่อยนิดนึงไหนไหนชนไว้ค้ำไว้ไหนค้ำไว้ไหนค้ำไว้ไหนค้ำไว้มองเราต่อยในกลุ่มพอนะมองเราต่อยในกลุ่มพอเอาเก็บไอ้นี่สักทีดิตัวเดียวเนี่ยมาโซนหลักขยับขึ้นมาโซนหลักขยับเดินขึ้นมาสาม มันอยู่ไหนวะมึงเก็บไอ้นี่สักทีดิเนี่ยโลกมันอะ ไหนไหนกลับมาไหนกลับมาไหนไหนไหนมานี่ไหนมานี่ไหนมานี่ไหนกลับมา exclusive ลงเวทไปทาง exclusive ลงเอเวทลงเวทไปทาง exclusive ไว้ไหนกลับมาไหนกลับมาชนพี่พี่พี่เชษเวทบนไว้เคลียร์ไปเคลียร์ไปโบไปโบไปโซนหลักขยับมาโซนหลักขยับมาตรงกูโซนหลักขยับมาตรงกูแล้วตอมขึ้นไปโซนหลักขยับมาตรงกูแล้วตอมขึ้นไปหมดแล้วหมดแล้วไม่ต้องตามถอยลงมาถอยลงมาไหนถอยลงมาไหนถอยลงมาชนทีทีโซนหลักวิชิดกำแพงไว้โซนหลักชิดกำแพงไว้เร็วโซนหลักชิดกำแพงไว้ถอยมาเออตอมไว้ตอมตอมไว้ตอมไว้ดักไว้ดักไว้ดักไว้โซนหลักขยับมาชิดขวาไอ้ชิดซ้ายชิดซ้ายโซนหลักมาชิดซ้ายตามกูได้เห็นป่ะ เดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆขยับมาโซนหลักขยับมาไหนสามสองหนึ่งไหนโถเข้าไปไหนวิ่งเข้าไปไหนวิ่งเข้าไปไหนวิ่งเข้าไปดักข้างบนน่ะ ไหนตัวนี้ปล่อยไปโซนหลักมามองรอต่อยในกลุ่มพอครับเคลียร์ในกลุ่มดิคิตตี้ไอเสือเนี่ยเคลียร์ไปเออค่อยเคลียร์ค่อยเคลียร์เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเดินมาเดินมาเดินมาดันออกมาดันออกมาเดินออกมาทางขวาเดินออกมาทางขวาไหนคำไว้ที่เหลือเดินตามดิเออแล้วตอมไปตอมไปทางขวาไหนยืนข้างหน้าแล้วโบไปไม่ต้องให้มันเติมอ่ะอย่างนั้นอ่ะเคลียร์ในกลุ่มไปเคลียร์ในกลุ่มมึงเก็บไอเต้นี่ข้างหลังอ่ะมองต่อยไปโซนหลักชิดกำแพงข้างบนมา มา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 หมดยางไหนมันหมดยางไหนไหนมันหยดมาไหนมันหมดยางเออ ไหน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 มานี่ไหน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 วิ่งถอยมาครับไหนวิ่งถอยมาหา exclusive ข้างบนเนี่ยไหนวิ่งถอยมาโซนหลักเดินตามมาโซนหลักเดินลงล่างมาโซนหลักเดินลงล่างมาเอบีกูหน่อยเอบีกูหน่อยโซนหลักเดินลงล่างมาสามสองหนึ่งไหนวิ่งขึ้นไปเลยไหนวิ่งขึ้นไปเลยครับไหนวิ่งขึ้นไปเลยไหนวิ่งขึ้นไปไหนวิ่งขึ้นไปไหนวิ่งขึ้นไปแลนส่งแล้วไหนวิ่งขึ้นไป จ่อ warp ไว้จ่อ warp ไว้พอจ่อ warp ไว้พอจ่อ warp ไว้พอจ่อ warp ไว้จ่อ warp ไว้โซนหลักเดินมาโซนหลักเดินตามมาโซนหลักเดินตามมาสาม มามาขึ้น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 มาสามสองหนึ่งไหนเข้าเข้าหมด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  ไหนเข้าไปเลยไหนวิ่งเลยไหนวิ่งเลยไหนวิ่งโถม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  กดเอ็นดูไหนวิ่งโถมไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปเก็บขยะไปเคลียร์ไปค่อยเคลียร์ค่อยเคลียร์ ค่อยเคลียร์เดินมาเดินมาปั๊มหน่อยนะปั๊มหน่อยปั๊มหน่อยปั๊มหน่อยเดินมาข้างหลังเดินมาข้างหลังเดินมาเดินมาไล่มันไล่มันไล่มันไล่ exclusive ไปไล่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 ไปอย่าแลนทับกูดิไล่ไปไล่ไปไล่ไปไหนไล่ไปเติมมาข้างหลังอะเข้าได้
แป๊บแป๊บ
ไปเข้าไปเข้าไปเข้าไปไล่ไปไล่ไปทำไมกูเดินช้าจังวะเข้าไปโบมันโบมันโบมันเอาให้ตายเอาให้ตายเอาให้ตายไล่ไปไหนเข้าไปโบโซนหลักมาโบตรงบาทโซนหลักเดินตามเรื่อยๆนะบุ๊กไม่ได้สั่งโซนหลักเดินตามมานะโซนหลักเดินตามหลังมาเรื่อยๆมองรอต่อยข้างหลังพอมองรอต่อยเคลียร์ในกลุ่มพอเก็บไอ้นี่ไปเคลียร์ไป ไหนลงไปชนไหนลงไปชนไหนลงไอ้ไหนขึ้นไปชนไหนขึ้นไปชนโซนหลักมาโซนหลักมาเห็นไอเดียป่ะไอเดียยืนอยู่กับกูเนี่ยเออไอเดียเดินตามกูมาเดียอยู่ตรงกูไว้เห็นป่ะมันมาแลนน่ะเห็นป่ะมองต่อยมองต่อยเสมหน่อยมองต่อยเสมหน่อยมองต่อยเสมหน่อยโซนหลักเดินถอยมานิดนึงโซนหลักเดินถอยมานิดนึงครับถอยข้างหลังมาถอยข้างหลังมาไอ้ต้อง arrow ไปทางซ้ายต้อง arrow ไปทางซ้าย arrow ไปทางซ้ายไหนกลับมาไหนกลับมา ไหนกลับมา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 ทำไมกูเหลือแค่นี้วะเนี่ย เดินถอยมาหน่อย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 เดินถอยมาไหนไหนวิ่งโถมเข้าไปมาดิไหนวิ่งโถมมันเข้าไปดิโซนหลักเดินมาพายุโอไอ้นัดนัดไอ้นัดไอ้อูไปแลนหน่อยขยับไปเรื่อยๆขยับไปเรื่อย
ไม่อยู่พี่นัทไม่อยู่
ไม่ตามไม่ต้องตามโซนหลักมานี่โซนหลักมานี่อย่าเข้าไปโซนหลักมาทางซ้ายนี่โซนหลักมาทางซ้ายไหนไปปิดวับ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  ไหนไปปิดวับโซนหลักมาปิดบ้านตัวตัวไหลปล่อยไปข้างหลังมาไวๆปิดวับไว้บุ๊กบุ๊กเคลียร์แลนแล้วปิดวับไว้ปิดวับไว้ปิดวับไว้ไม่ต้องให้มันเติมปิดวับไว้ครับบุ๊กปิดแลนนะ บุ๊กปิดแลนแล้วเอาไหนคำไว้มาข้างหลังอ่ะเพื่อนเห็นเพื่อนพีทปัดเพื่อนหน่อยข้างหลังมาเติมกับเพื่อนมาเนี่ยเฮ้ยเร็ว มาปิดวาร์ปไว้ชั้นสองนะปิดวาร์ปไว้เออปิดวาร์ปมองต่อยตัวหลุดไปมองต่อยตัวหลุดใครหลุดไปข้างหลังปล่อยไปเคลียร์ไปเรื่อย
เคกำลังเข้า
เอพีเข้าหยุดหยุดเวทหยุดลงเวทหยุดลงเวทหยุดลงเวท เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
ไปเข้าข้างแล้ว
เลยวิ่งขึ้นขวาบนวิ่งขึ้นขวาบนไหนเข้าซาตานเลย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 ครับโบเลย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 ไหนเข้าซาตานเก็บมาให้หมดเก็บมาให้หมดโซนหลักยืนอยู่ตรงค้ำไว้มองต่อยไหนมันมองต่อยไหนมันก่อนไหนเราเข้าไปเลยไอ้นัดไปแรงสูงดินัดแรงสูงให้ให้ไหนเราหน่อยนัดไปแรงสูงสูงให้ไหนเรา นัดไปแรงสูงสูงให้ไหนเรา ไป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 ไหนเข้าซาตานไปไหนเข้าซาตานตายเติมมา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 หวยของแตกปัดกูหน่อยปัดกูหน่อยฮานปัดกูรัวๆหน่อย
แป๊บแป๊บตาย
ปัดกูหน่อยปัดกูหน่อยปัดกูหน่อยไหนขึ้นซาตานเลยเติมมาเข้าซาตานเติมมาเข้าซาตานไปเติมมาเติมมาเข้าซาตานมองต่อยซาตานไปดิมองต่อยไหนมันมองต่อยไหนมันแล้วเราขึ้นขึ้นแทนที่มันน่ะเราขึ้นไปแทนที่มันเลยเราขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปไหนเข้ามาไหนเติมมาไหนเติมมาไหนเติมมาเติมมาดิมึงเติมมา เติมมาหน่อยเติมมาหน่อยเติมมาหน่อย เติมมาเติมมาเติมมาได้อยู่ได้อยู่มันจะหมดแล้วไหนเข้ามาไหนเข้ามาโบ ไหนเข้ามาโบไหนเข้ามาโบไหนเข้าโบไหนเข้าโบมันไหนเข้าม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 าโบมัน ไหนเข้ามาโบมันครับเร็วเร็วเร็วเติมมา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 
รันเอบีบั
มันเติมเรื่อยๆนะมันแค่เติมไวกว่าพวกมึงสู้หน่อยเร็ว มันแค่เติมไวกว่าเข้ามา เข้ามาเข้ามา เติมมาเรื่อยๆเติมมาเรื่อย
กูแข็งกูแข็งก็ปัดกูดิ
สดแม่งกวนตีนมันวะ
ๆมันทำอะไรหรอ เติมขึ้นไปเติมขึ้นไปแล้วทำไมทอยไม่เข้าสดวะ เติมขึ้นไปซาตานอะเข้าไป
มันปิดให้ให้สดมันปิดให้ซาตานอยู่เนี่ย
ที่เดิมเลยวิ่งขึ้นหาซาตานอะสามสอง หนึ่งวิ่งเลยครับวิ่งเลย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 แลนส่งแลนส่งไปไหนขึ้นหาซาตานเลยวิ่งเข้าหาซาตานไปขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยไหนเข้าไปเลยไหนเข้าไปเลยไหนเข้าไปเลยครับไหนเข้าดงซาตานไปเลยโซนหลักยืนไว้โซนหลักยืนไว้บักกี้ยืนไว้ไหนเข้าไปไหนเข้าไปยืนค้ำไว้ยืนตรงนี้แหละเออยืนตรงนี้ไปขยับมาขยับเรื่อยๆมองต่อยค่อยๆมาขยับขึ้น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 มาโซนหลักขยับขึ้นมาโซนหลักขยับขึ้นมาโซนหลักขยับขึ้นมา โซนหลักขยับ
ดงอ่ะเคลียร์หน่อย
เลยขยับมาสุดเลยขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาแลนส่งแล้วไหนเข้าไปไหนไหนเข้าไปเลยบุ๊กแลนส่งไปแล้วบุ๊กแลนส่งไปแล้วไหนเข้าไปเลยไหนเข้าไปเลยครับไหนเข้าโซนไปเลยไหนเข้าโซนไปเลยไหนเข้าโซนไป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 โซนหลักเข้ามาโซนหลักเราเข้ามาเลยโซนหลักเราเข้ามาขยับมา
ในสุดอ่ะในสุดสุด
ขยับมาในสุดเดินเข้าไป
ในสุดสุด
เดินเข้ามาเดินเข้ามาเข้าไปไหนเข้าไปโบนั่นน่ะโซนนั้นน่ะเข้ามาเติมมาไหนข้างหลังเข้ามาโซนหลักเดินเข้ามาด้วยโซนหลักขยับมาไปอยู่โซนมันโซนหลักขยับมาไปอยู่โซนมัน เออมึงดันเข้ามาดิมึงดันเข้าไปดิเออ เข้าไปข้างในมันอยู่ข้างในเลยเร็วกดเดินไปเข้าไปโบมัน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 แลนสองผืนแล้วไม่ลงไม่ต้องลงเวทแล้วมาเห็นเปล่าตรงเนี้ยกลับมาเดินลงมาเดินลงมาแล้วโบมันเดินลงมาแล้วโบมันเนี่ยมันเดินลงล่างแล้วเร็วไหนเดินตามไหนเดินตามมันเดินลงล่างแล้วโบมัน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 จะหมดแล้วเห็นเปล่ามันจะหมดแล้วข้างล่างเห็นเปล่ามันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วเดินลงมาเดินลงมาเดินลงมากูโดนจ้องตลอดนะพวกมึงเดินลงมาหน่อยเติมไปเดินเข้ามาเดินตามโซนหลักมันน่ะเดินตามบากิมันน่ะ
รันเอบีกูดิ
เออเออแทงแทงแทงซ้ายไว้เออ
เดินเข้ามา
ซ้ายไว้แทงซ้ายไว้
ไอ้คุดเข้าหลังให้แล้วมันจะหมดยังมันจะหมดยังมันจะหมดยังมันจะหมดแล้วมึงเอามาให้หมดดิมึงเอาให้หมดมึงเอามาให้หมดดิมึงเอามาให้หมดดิเร็ว เติมไปแล้วให้แล้วเนี่ยมันต่อยกูแล้วไอ้สัตว์แม่งจ้องต่อยแต่กูไอ้เหี้ย
ดันเข้ามาดิดันเข้ามาบอกมันดิ
เออมึงดันเข้าไป
เข้าไปสุดๆอ่ะสุดๆอ่ะดงวีมันก่อนดงวีก่อน
เข้ามาเข้ามาเข้าไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยๆเติมไปเรื่อยๆเติมไปเรื่อยๆเติมไปเข้ามาขึ้นมาโบมัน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 มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วเราเติมมาเราเติมมาเราเติมมา เติมมาเติมมาไอ้ไหนดิดไอ้มองดิดหน่อยมองไม่ใช่มอง เติมมาเติมมาเติมหน่อยมึงเติมก็จบแล้วเนี่ยเติมมา ตัวหลักมันอยู่ไหนวะเนี่ยทำไมเราเติมไม่ได้มันเติมได้ไม่เข้าใจเนี่ย เดินขึ้นมาไหนขึ้นไปโบข้างบนไม่ต้องมาโบไหนมันขึ้นไปโบข้างบน ขึ้นไปโบข้างบนเออโบโซนมันไม่ต้องมาโบสู้ไหนมัน อืม มึงเห็นว่ามันโบอยู่เนี่ยต่อยหน่อยเฮ้ยต่อยในดงหน่อยต่อยในดงหน่อยตาสุก
ผิดว่ามานาไม่พอ เอ บี
เคลียร์ไปเคลียร์ไปหมดแล้วเห็นป่ะหมดละ เคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปหมดละหมดละ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
บุ๊ก
อันแก้หน่อยฮะ
ตาย ใครอยู่ตรงนั้นมึงสั่งหน่อย
สีดาดิเอ้ยล่วงไอ้สัตว์
เจ็ดแม่กูเพิ่งซ่อมใหม่
ไอ้นันแรกออกมาวะ
หมดแล้ว
ปัดหน่อยปัดหน่อย
ติดแข็งว่ะ
เออแล้วแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยดิดดิดิดดิ
มันจะ
ยุ่นเตรียมเข้าพร้อมไหนนะยุ่นสาม สองหนึ่งไหนมองเข้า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 มึงแรงตรงไหน
แล้วแล้วเนี่ยเรากูแล้วแล้ว
สามเข้ามาหมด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 สาม สอง หนึ่งขึ้นเยิ้มขวาขวาบนเลยขึ้นเยิ้มขึ้นเยิ้มขวาบนขึ้นเยิ้มขวาบนขึ้นเยิ้มขวาบนเยิ้มเยิ้มเยิ้มเอาเยิ้มก่อนเอาเยิ้มก่อนเนี่ยเก็บไม่ให้หมดเนี่ยเออโบไปโบไปโบไปโซนหลักมาอยู่ทางขวาสุดไว้โซนหลักยิงขวาสุดไว้ครับโซนหลักยิงขวาสุดไว้โซนหลักยิงขวาสุดไว้เออขยับมาขยับมาขยับมาตรงกลางตามบุ๊กขยับมาตรงกลางตามบุ๊กแล้วตอมไปไหนเข้าซ้ายบนไปไหนเข้าซ้ายบนไปไหนเข้าซ้ายบนไปครับไหนเข้าซ้ายบนไป ไหนเข้าสายบนไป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 เคลียร์ไปเคลียร์ไปมองรอต่อยในดงไว้มองรอต่อยในดงไว้ครับเคลียร์ไปหมดเคลียร์ไปหมดเคลียร์หัวไปหมดไอ้ไหนไหนไหนเดินตามไหนเดินตามพี่เชษตอมหลัง พี่เชษตอมลงล่างหน่อย โอเคโอเคสวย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 ขยับ เฮ้ยไหนชนไหนชนโซนหลักตามมึงมาโซนหลักโอ้โหโคตรเยอะเลยโซนหลักโซนหลักเดินลงมาไหนชนไว้ตอมเข้าไปตอมเข้าไปนัดลบแรงมันหน่อยนัดลบแรงซาตานหน่อยนัดลบแรงซาตานหน่อยไหนเข้าโดนไปไหนเข้าโดนไปไหนเข้าโดนไปโซนหลักเดินลงมาโซนหลักเดินลงมา
เฮ้ยไหนไหน
โซนหลักโซนหลักเดินลงมาดิโซนหลักเดินลงมา
ตรงวิอะขยับ
ไหนหมดไหนหมดเดินลงมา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  เดินลงมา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 โอ้โหเดินลงมาเดินลงมาเดินลงมาโอ้
เรียบร้อยบายบายเพื่อน
ไม่ต้องเติมไม่ต้องเติมไม่ต้องเติม
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาช่วยกูถ่ายแท็บหน่อย
อ่านรันเอบีหน่อย ค่อยๆไปครับค่อยๆไปอย่าอย่านำโดดอย่านำโดดอย่านำโดด
ขยับซ้ายมาขยับซ้ายมาค่อยๆ
ใจเย็นๆเดี๋ยวมันโผล่
ถอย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 
ไหนค้ำโซนหลัก
ไว้ไหนค้ำไว้โซนหลักถอยโซนหลักถอยมองมองต่อยกลุ่มอย่างเดียว ถอยถอยถอยขึ้นขวาบนถอยขึ้นขวาบนถอยขึ้นขวาบนขึ้นขวาบนขึ้นขวาบนมา ขวาบนมา
เอาไหนคำไว้ดิวิ่งเข้ามาในดงทำไม
เออเออเออยังยืนได้นายค้ำไว้โซนหลักอะอยู่เนี่ยแหละ ตอมไปซ้าย
อีลูกหมีอ่ะไหนอ่ะเห็นหน้าในดง
มองมองมองอย่าเพิ่งออกไปเล่นข้างนอกครับเคลียร์ในดงก่อน เล่นถอยเล่นถอยเล่นถอย ขยับมาเดินมาเดินมา เคลียร์เริ่มเสียว่ะ
เข้าวาร์ปนะ
เออวิ่งวิ่งออกวาร์ปก่อนวิ่งออกวาร์ป
บนที่ขวาล่างเขา
ไหนไหนยินคำไว้หน่อยอ่ะ โซน ขวาล่างชิดขวาล่าง
เฮ้ยครูอ่ะครูเอส
ต่อยต่อย
ต่อยต่อยต่อย เออตายแล้วนึง
เอ้นายนายยืนคำซ้ายไว้แหละ เอาไงนัด
อันนึงมองไม่เห็นโซนขยับ
เออให้มัน
ขึ้นบนมาหัวพันเราขยับขึ้นบนมาขวาบนมา
นายยืนคำซ้ายก็
ขยับใจเย็นอย่าอย่าอย่ารีบอย่ารีบ
รอเขาก่อนนะ
เฮ้ยเข้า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 ตรงหลังไอ้เก๋าเข้าตรงหลังไอ้เก๋า เข้าหลังไอ้เก๋าเข้าหลังไอ้เก๋ามาเข้าเออ
ทำดี
ตรงหลังมัน
แล้ว ไหนอยู่ไหนหมดวะนี่นี่มาซอกดงหลักเดินมาซอกเนี่ย สลับที่กับมันเนี่ย เดินมาพีทเอ้ยเพื่อน ไอ้แก้นำให้หน่อย
ขยับเข้ามาในรู
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขยับเข้ามาในรูขยับเข้ามาในรู ขยับเข้ามาในรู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 ขยับเข้ามาเข้ามาในรูทำไมทางไปชั้นสองขยับเข้ามาขยับเข้ามา ขยับเข้ามาขยับเข้ามาตั้งคนในรูไว้ตั้งคนในรูไว้ ไหนคำหน้ารูไว้ไหนคำหน้ารูไว้
ฮานขอไอบีหน่อยฮาน
มองมองมอง มองไม่ต้องออกไปล้วงนะมองไม่ต้องออกไปล้วงนะ
ระวังโดนหลังด้วยนะ
ไม่ต้องตามไม่ต้องตามฮานรันเอบีหน่อย
บ้านมันนะบ้านมัน
ระวังมันกดธงแล้วมาสวนหลังนะ
โอเค
ไม่เป็นไร
มันเข้าหน้าวาร์ป
เจเบอร์แซต่อต่อนะ
เดวนะหน่อยเออเดวละ
ไม่ค้ำไว้อย่าเพิ่งออกไปอย่างนั้นดิ
เออเราเพื่อนเติมก่อนเราเพื่อนเติมก่อน
มันมันเยอะมันเยอะ
เออมองมอง
อย่าบากีทับกัน อย่าบากีทับกัน
มองค้ำโซนหลักถอยมา
ค้ำไว้นะไหนไหนค้ำไว้นะ
อย่าบากีทับกัน
แทเข้านะ
เออไหนไหนโบไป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 ก่อนไหนโบไปแรงมันชนแล้ว เออไปสูงไม่มีแรงไม่มีแรงไปสูงไปสูงหน่อยกูขยับตรงให้ขยับดันขึ้นมาดันมาเออ โอ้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 พยายามพยายามแรงหน่อยต่อยต่อยต่อยไหนดงหน่อยต่อยไหนดงหน่อย
โคตรเจ็บเลยพี่
ไม่ไหวไม่ไหวไหนแม่งโคตรแรงเลย
ถอยถอย
ถอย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  เดินถอยหลังมาก่อนแล้วค่อยกดชิปไปโบที่ที่แดนเดินถอยหลังมาตรงกูเนี่ยแล้วค่อยวิ่งกดชิปไปโบที่แดน เออแล้วกดชิปไปโบ
ปิดธง
นั่นแหละนั่นแหละ
โลกีเฮ้ยโลกีหลุดไอ้นะไอ้นะโลกีหลุด
กดมาอีกทีโลกิ
โลกีหน่อยโลกีหน่อย
โยโยออกมาคอยเต้นมือเอาก็ได้นะครับ
เออโยมาเต้นมือดีกว่า
เอาแมโลกิไม่ได้อ่ะ
อ๋อทำไม
โลกิดิ
โลกิกดมา
ใส่แซ่ใส่แซ่คุณคุณก้อยฮะใส่แซ่
ใส่แล้วเขาใส่แซ่อยู่เขาถือแซ่อยู่
ใครหลุดถอยออกไปเลยไหนอ่ะ
ไหนไหนใครหลุดอ่ะกดกดใหม่ถอยหลังมาแล้วกดชิปเข้าไปโบที่แดนใหม่ เอาให้มันไปอยู่ช่องเดียวกันอ่ะเออมันจะมันจะมันจะอยู่ตำแหน่งเดียวกันมันเข้าแล้วมันเข้าแล้ว
โบไปก่อนก็ได้โบโบทับไปก่อนไป
มองขึ้นหลวงเลยไหนในดงอ่ะ มองฮัลโหล
ไม่ไม่ไม่ มองเขาเล่นโซนนั้นน่ะดีแล้ว
เฮีย
โอ้โห
บี
เออไม่ไปไม่ไปไม่มีอะไรไม่ไปก่อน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 
ขยับมารอเก็บในดงนะ มองมอง โอ้โห
เยอะไปไหน
บีเลยบีเลยบีเลย
สู้สู้เพื่อน มองเคลียร์ในดง
ไหวไหวไหว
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 เฮ้ยเฮ้ยในดง ในดงในดงปั๊มหน่อย
ปั๊มสู้ไว้เพื่อน
ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนตรงนี้ตรงนี้ให้หมดโอ้โหตายเหี้ย
โอ้เชี่ย damage
แล้วจะปูมันเข้ามา
เดินลงมาเดินลงมาเดินลงมาเดินยาวเลยเดินยาวเลยเดี๋ยวตั้งตรงตรงนี้ ตรงนี้อยู่ตรงแลนอยู่ตรงแลนอยู่ตรงแลน
ไม้ค้ำไว้ตรงหัวโค้งอ่ะ
เออนายคำมันต้องหัวโค้งอ่ะ
หลังมาเพียบเลย
ลงมา
ตอมไปตอมไป
ไม่ต้องสนใจข้างหลังข้างแม่เออเว้ยมาเว้ยมา
ฮานฮานเอวีฮานเอวี
ปั่นหน่อยครับพีท
ต่อยในดงต่อยในดงก่อนต่อยในดงก่อนมองก่อนเดี๋ยวไม่ต้องล้วงมองไม่ต้องล้วงช่วยในดงก่อน ไอ้เหี้ยร้อนบอยต่อยให้ตายดิ
ค้ำไว้เพื่อนสู้ เดียเดียเดียปิดบากิเลยก็ได้ครับ
นายโอ้โหถอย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 มาต่อยนายได้ดงไม่ตายอ่ะไอ้เหี้ยฝ่ายคอมแบทเนี่ย
เออขยับขยับถอยมาขยับถอยมา
ขยับถอยมา
โซนหลักขยับถอยมาวีต้อมไป
สตาร์เข้ามาหน้าวะ
ถอยไปถอยไปถอยไปถอยถอยไปยาวเลย
เน่อยู่ปะ
อยู่อยู่ตอมไม่อยู่
เออตอมไว้ตอมไว้ เล่นเร็วโคนหลังไปด้วยก็ได้แกโคนหลังไปด้วยโซนเราเดินไว
บากีเลย
บากีอยู่บากีอยู่
นัดไม่ต้องเติมเลยมีไม่มีทันเราเลย
เออนั้นไม่ต้องเติมแล้ว
โอเค โอเคโอเค เขาให้ไปดันอะไรวะ
ตาตามมาแล้วนะรีบเดิน
มีเขาเลยเขามีอยู่หย่อมแหย่มมากเลย
ดันแซบ
ฮะ
ดันแสบ เอาจริงอ่ะ
ไอ้เหี้ย เขาบอกยกซ้ายมา
ปั๊ม
ตาตานอยู่ล่างตาตานอยู่ล่าง
ซาตาน
ตั้งไว้ดิตั้งไว้ดิซ้ายสุดอ่ะ
แรงกูเห็นไหมเห็นได้ไหมเห็นได้
ไอ้ฮัน
นายไม่ต้องไปค้ำไปค้ำไอ้หน้าวาร์ปนะคือค้ำหน้าโดนอย่างเดียว
ลงล่างเลยไอ้นัทเร็วๆตาตายขึ้นมาแล้ว
ตาตานดันขึ้นแล้วเราไอ้นี่ได้นะ
อย่าช้าดิ
มันดันเข้าไปแล้วเหรอ
มันดันขึ้นบนไงเนี่ย
ลูกไม่เห็นเหรอวะ
อยู่หลังเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยไอ้เหี้ยโดนแล้วไอ้ควาย
อ๋อมันอยู่ข้างหลัง
อะไรวะ
ไอ้ควาย
สายล่างสายล่าง
ไปยืนอะไรหน้าวัดก็ปิดหน้าบ้านอยู่
เข้าไปไหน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 วิ่งโถไปไหนวิ่งโถไปไหนวิ่งโถไปไหนวิ่งโถไปเลย ไหนวิ่งโถไปที่เหลือไหลมาที่เหลือไหลมาไหนวิ่งโถเข้าไปโถเข้าไปแรงส่งแล้วเข้าไปเร็วเข้าไปเลยวิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไป เออไหลเข้าไปเลยไหลเข้าไปไหลเข้าไปเอกูหน่อยเอกูหน่อยไม่มีเอ
แป๊บแป๊บแป๊บ
อันเอกูหน่อยเออัน
เฮ้ยกูเดินไม่ออก
ไหลเข้ามาไหลเข้ามาไหลเข้ามา ไอเดโวกูหน่อยยุ่นยุ่นเดโวบุกหน่อย
แต่ไม่ช่วยแต่เข้าวามา
ไหลไปเลยมาโถมเข้ามาเร็วโถมดันเข้าไปอ่ะวิ่งเข้าไปดิวิ่งยากอะไรขนาดนั้นเข้าไป เออเอามันเคลียร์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 มันเออไหลเข้าไปเลยไหลเข้าไปไหลเข้าไปไม่ต้องตรงนี้ขยะปัดกูหน่อยปัดกูหน่อยปัดกูหน่อย ปัดกูหน่อยมาไหลเข้าไปไหลเข้าไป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 ไหลเข้าไปเล่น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 ไปเดโวหลุดเดโวหลุดเดโวหลุด เดโวหลุดไหลเข้าไปไหลเข้าไปไหลเข้าไปได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะไหลเข้าไปไหลเข้าไปแอโร่สวนไปได้ไหมแอโร่สวนไปได้ไหม สวนมาปอบิโอไหลมาไหลมาไหลมาที่เหลือไหลมาที่เหลือไหลมาบีกูหน่อยฮันบีกูหน่อยบีกูหน่อยใครก็ได้บีกูหน่อย ไหลมาเออไหลไปเลยไหลไปไหลไปจ่อสองไว้ไหลมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเข้าไปไหนเข้าไปโบไม่ได้ยังไงวะเนี่ยเข้าไปเด้เข้าไปโซนหลังขยับมาเข้าไปเข้าไป เข้ามาเข้าไปไหนเข้าไปไหนเข้าไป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 ไล่มันเข้าสองเราไม่ต้องเข้าสองตามนะ เข้าไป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  เข้าไปไล่มันไล่มันเข้าสองไล่มันเข้าสองเราไม่ต้องเข้าตาม ไม่ต้องเข้าตามไม่ต้องเข้าตามไม่ต้องเข้าตาม
แข็งอยู่อ่ะเสื้อแตก
ไหนลองโบหน้าวะไหนลองโบหน้าวะลงไปหน้าวะไว้ ข้างหลังเติมมา เอ้ยมึงปล่อยฮานมันแอโร่มึงเคลียร์ดิเนี่ย
ขุดด้วยนะขุดด้วยนะ
โบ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 นะวะมันรอมันรอมันรอเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันดันออกแน่เดี๋ยวมันดันออกมาโซหลักโซหลักมาอยู่ตรงบุ๊กโซหลักมาอยู่ตรงบุ๊กโซหลักมาตรงนี้เดินถอยมาโซหลักเดินซ้ายมานิดนึงเออไหนรอโบไว้แล้วลงไม่ไปนั่นแหละ โบไว้โบไว้โบไว้
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เออพี่
ตรงไหนวะเนี่ย
ในรูในรูข้างบน
รูในรูในรูซ้ายอ่ะรูซ้ายอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ทางเดียวกัน
อ่าปัดไหนปัดไหนปัดไหนเตรียมนะไหนถอยมาไหนถอยมาไหนถอยมาเลยไหนวิ่งถอยมาโซหลักถอยมา ถอยมาถอยมาถอยไม้หมดถอยไม้หมดถอยมาถอยมาไวๆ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 ถอยมาถอยมาถอยมาปัดเพื่อนหน่อยปัดเพื่อนหน่อยอย่าทิ้งเพื่อน เนี่ยยืนตรงนี้ไว้ยืนตรงกูไว้ก่อน แจก เอ บี กูหน่อยขอ เอ บี หน่อย ขอ เอ บี หน่อยเร็วข้างหลังมาเร็วไหนไหนไหนเตรียมวิ่งชน เอ ดี ทางซ้ายนะ
กูด้วย
สามสองหนึ่งไหนวิ่งเข้าไปซ้ายไหนเข้าซ้ายไหนเข้าซ้ายไปไปไหนเข้าซ้าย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 เลยไหนเข้าซ้ายเลยแลนส่งแล้วไหนเข้าซ้ายเลยครับไหนเข้าซ้ายเลยไหนเข้าซ้ายเข้าซ้ายเออนั่นแหละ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 เออเข้าซ้ายเข้าซ้ายอูไปลบแลนมันอูไปลบแลนมันโซลักขยับมาโซลักขยับมาโซลักขยับมาเลยโซลักขยับมาครับโซลักขยับมาสลับขยับมาขยับมาสาม สองหนึ่งไหนเข้าอีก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 ยืนไว้ยืนไว้ไหนเข้าอีกเคลียร์ไหนมันหน่อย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 อย่าให้ไหนมันเข้ามาอีกตัวนึงเคลียร์ไปอย่าให้ไหนมันเข้ามาโหแตกหมดเลยวะของอย่าให้ไหนมันเข้ามาอย่าให้อย่าให้ไหนมันเข้ามาอย่าให้ไหนมันเข้ามาไปไปไหนไหนกูดิส่งแล้ว ไหนเข้าไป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 หามันไหนเข้าไปหามันไหนเข้าไปหามันโซลักถอยมานิดนึงนั่นแหละ มองต่อยหน่อยอีกหมัดนึงต่อยไม่ตายหรืออะไรเนี่ย
เออ
เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยปัดกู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 หน่อย ปัดกูหน่อยต้องต้องถอยแล้วต้องถอยแล้ววิ่งถอยก่อนไหนเติมมา ถอยมาถอยมาถอยมาถอยถอยวิ่งถอยวิ่งถอยวิ่งถอย เฮ้ยพันตีบ้านไหนแตกอะ บีวิ่ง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 แบลบอลเกียวมาบีวิ่งบีวิ่ง
ติดละติดละ
สามสองหนึ่งเข้ามาเข้ามาไหนเข้าเลยไหนขึ้นไหนขึ้นซ้ายบนเลยไหนขึ้นไหนขึ้นไหนขึ้นซ้ายบนเลยไล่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 เลยวิ่งไล่วิ่งไล่มาวิ่งไล่มาวิ่งไล่เลยวิ่งไล่เลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งไล่วิ่งไล่วิ่งไล่ไม่ต้องเข้าสองนะไม่ต้องเข้าสองไม่ต้องเข้าสองพอวิ่งไล่มาอย่างเดียวไม่ต้องเข้าสองไล่ไปไล่ไปไล่ไปไหลเข้าไปดิไหลเข้าไปถ้ามันไปหน้าสองแล้วค่อยหยุดไปไหลเข้าไป
หนึ่งนาทีครึ่ง
แต่ไอบีกูหน่อยไปไหลเข้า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 ไปเร็วเร็วไหลเข้าไป ไหลเข้าไปดิโอ้โหไม่ช้าจังเออเดินหน่อยเดินไวหน่อยเนี่ยกูแซงไปหมดทุกคนแล้วเนี่ยกูอยู่ห้องหินแล้วตอนเนี้ยมึงทำอะไรกันอยู่เร็วไหลเข้าไปไหนชนไหมไหนชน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 โซหลักเดินลงมาล่างเดี๋ยวมันดันออกแน่นอนโซหลักเดินมาอยู่ตรงกูเนี่ยโซหลักเดินอยู่ตรงกูไหนชนไว้ไหนชนไว้ขยับมาขยับมาไอ้อูลบแลนมันอูขยับมาขยับมาขยับไปขยับขึ้นไปขยับขึ้นไปไหนเข้าไปไหนเข้าไปขยับมาแจก เอ บี กูหน่อยรัวๆหน่อยแจกไหนเร่เร่ไหนไหนเข้าไปโบไหนเข้าไปโบหน้าวาไว้ไหนเข้าไปโบหน้าวาไว้ลงเวทไอ้อูลบแลนหน้าวาลงเวทไว้ลงเวทไว้ไม่เข้าไม่เข้า เดี๋ยวเข้าหลังเหรอ ไหนไหนอยู่งั้นไหมพี่เชษมึงตอมหลังให้หน่อยพี่ เฮ้ยโซนหลักมานี่โซนหลักขยับเข้ามาโซนหลักเดินลงมาเลยโซนหลักเดินลงมาอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงคูเนี่ยตรงกูเนี่ยตรงกูเนี่ยไหนขึ้นไปชนเยิ้ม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 ครับไหนขึ้นไปชนเยิ้มลงเวทไว้ลงเวทไว้มองต่อยในกลุ่มหน่อยน้องต่อยในกลุ่มหน่อยมองต่อยในกลุ่มหน่อยไหนลงไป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 เลยไหนลงไปมองต่อยไหนมันมองต่อยไหนมันครับมองเคลียร์ไหนมันไหนมองไหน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 ลงไปโบมันมองเคลียร์ไหนมันหน่อยมองเคลียร์ไหนมันหน่อยโซนหลักมาโซนหลักเดินลงมาเดี๋ยวโดนเลสเร็วโซนหลักเดินลงมาโซนหลักเดินลงมาเลยโดนลงมาเดินลงมารออะไรกันเพื่อนเดินมาดิเร็วเร็วเดินลงมาเคลียร์เยิ้มไปไล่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 ไปไหนไล่ไปเลยไหนไล่ไปวิ่งออกวิ่งวิ่งออกซ้ายไปวิ่งออกซ้ายไปโซนหลักมาเลสจะเข้าหลังเร็วมาเร็วเลสออกมาแล้วเลสออกมาแล้วเร็วเร็วไหนกลับมาไหนกลับมาไหนกลับมาหาเลสไหนกลับมาหาเลสโซนหลักวิ่งออกขวามาโซนหลักวิ่งออกซ้ายโซนหลักวิ่งออกซ้ายโซนหลักวิ่งออกซ้ายมาตรงบุ๊กไหนเข้าไปชนไหนเข้าไปชนแล้วลงเวทไว้ไหนเข้าไปชนไหนเข้าไปชนเลสไว้ไหนเข้าไปชนเลส เออ ไอ้ปาพอแล้วไม่ไหวแล้วบีวิ่ง ขอบคุณมากทุกคนวันนี้ขอโทษด้วยกูไม่ไหวจริงๆ
โดนต่อย
ไอ้ไนท์เดี๋ยวรอเอาตังค์นะเดี๋ยวบุ๊กซื้อเอ็มนะ ไนท์กับฮันอะที่เหลือขอบคุณมากครับขอโทษวัน